หนูอยากรู้ พี่จัดให้
พระจอมเกล้าลาดกระบังของเรากำลังเร่งดำเนินการรับมือฝุ่น PM 2.5 เพื่อสุขภาพของนักศึกษาและบุคลากรด้วย 6 มาตรการเข้ม จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย 1. สจลแจกหน้ากากอนามัย N95 อย่าลืมใช้หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ 2. ทุกคนจะได้สดชื่นกับการสูดออกซิเจนได้เต็มปอด ด้วยการปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ ดักฝุ่นพิษ 3. เรามีการแสดงผลการตรวจวัดค่าฝุ่นพิษแบบเรียลไทม์ผ่านจอ LED และเพจไซร่า 4. สจลจัดทีมแพทย์พยาบาล พร้อมให้บริการตลอดเวลา
คลินิกเวชกรรมสจลยินดีให้บริการครับ
เท่านี้ยังไม่พอนะครับ ยังมี 5. หมดห่วง หายกังวลสำหรับความสะอาดของพื้นที่และอาคาร
เรื่องความสะอาดไว้ใจพวกเรา
6. และยิ่งไปกว่านั้น เรายังมีป้ายรถเมล์อัจฉริยะเตือนภัยฝุ่น ให้นักศึกษาและบุคลากร ได้รอรถโดยสารได้อย่างปลอดภัย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 6 มาตรการของเรา แต่อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ ด้วยความห่วงใยจาก KMITL Go Beyond the Limit